มาถึงรายการนี้ดีกว่าค่ะ ดวลเพลงชิงทุน เขาอยู่กับเรามานานถึง เจ็ด ปีแล้วล่าสุดค่ะ เขาทุบสถิตินะคะเรตติ้งสูงสุดของรายการตัวเอง คือเรื่องของเรื่องคือรายการเรตติ้งสูงอยู่แล้ว
ครับ
จ้ะ
และไม่มีใครสามารถล้มแชมป์ได้อยู่แล้ว
ค่ะ
อา
เขาก็ ล้มแชมป์ตัวเอง
ทำลายสถิติตัวเองไป
ถูกต้อง
โอ้โฮ
เนอะ
โอ้โฮ
ดูตัวเลข
ทำได้
New High New High
ถูกต้อง อุ๊ย เขาจะรู้สึกยังไงบ้าง วันนี้ต้องเชิญพิธีกรและอีกหนึ่งคนคือเรียกได้ว่าเป็นผลผลิตเป็นแชมป์
ครับ
ห้าสิบ สมัย ล่าสุดได้เป็นศิลปินดั่งใจหวังแล้วมาพูดคุยกันนะคะ ขอต้อนรับพี่แฟรงค์และน้องเพชร สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ สวัสดีคุณผู้ชมครับ
เออก่อนอื่นเชื่อว่าพี่แฟรงค์น่าจะมีอะไรในใจที่อยากจะพูดกับพี่น้องชาวใต้ใช่ไหมรู้เลย
ใช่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 เอ่อผมขอพูดกับคนทั้งประเทศแล้วกันครับ ตอนนี้ชาวใต้กำลัง ประสบอุทกภัยอย่างหนักกำลังทุกข์กันหนักเลยทีเดียวขอให้ทุกคนเอ่อส่งกำลังใจไปตามแรงตามเอ่อพลังทรัพย์ที่ทุกคนมีเพื่อให้พี่น้องชาวใต้ผ่านพ้นวิกฤตนี้ไป
ค่ะ
ตอนนี้คนใต้ไม่ได้ดูผมอยู่หรอก
ครับ
ใช่เพราะโดนตัดน้ำตัดไฟ
เพราะว่า
ไม่มีสัญญาณ
ละ
อืม
ไม่มีสัญญาณแล้วหลายบ้านโทรศัพท์ดับไปแล้ว
แล้ว
ค่ะ
เพราะฉะนั้นคนที่เราเราเราอยู่นอกปัญหาเราต้อง
อืม
ไปช่วยเขาให้ได้มากที่สุด
ช่วยกัน
ค่ะ
เป็นกำลังใจให้ทุกคนครับ
อืม
ค่ะ
อ่ะ
ครับ
เพชรอยากจะบอกอะไรไหมลูก
เช่นกันครับ เพราะว่าตอนนี้น้องเพชรเพิ่งลงโซเชียลมีเดียตัวเองไปเมื่อเมื่อเมื่อเช้าที่ผ่านมา
ค่ะ
ค่ะ
บอกว่า ไม่ว่าจะกี่ภัยก็แล้วแต่คนไทยไม่ทิ้งกัน
ค่ะ นี
ใช่ใช่
ประมาณนั้นก็
่อันนี้คือเรื่องจริง
อยากจะเป็นกำลังใจให้กับคนที่กำลังประสบปัญหาอยู่ แล้วก็
ค่ะ
สิ่งเดียวที่ทำได้คือเราอยู่ภายนอกเราภาวนาได้อย่างเดียว ขอให้ทุกครอบครัวเลยปลอดภัย
ค่ะ ปลอดภัย
ครับ
ค่ะ
เนอะแล้วก็ฝนขออย่าเพิ่มปริมาณเลย
อืม
อืม
น้ำ
ใช่ครับ
อืมอืม
ขออย่าเพิ่มปริมาณอีกเลย
ถ้าฝนมาขอให้น้ำใจของคนไทยเยอะกว่านั้นครับ
นี่นะคะอ่ะมาถึงเรื่องราวของเราในวันนี้เนาะพี่แฟรงค์เป็นคนหนึ่งที่โอ้เราอยู่กับเจ็ดปีแล้วเนาะ
อืม
เจ็ดปีสิครับใช่
พี่แฟรงค์ เห็นบอกว่าเสียน้ำตามาโดยตลอด
<laughs> ก็ใช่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 เพราะว่า เออ เข้าใจไหมล่ะ
เข้าใจ
มันเป็นเออ
เอา
ผู้เข้า
นุ้ย
งี้นะ
เอางี้เอา
แข่งขัน
นุ้ยตัวเองไปรายการนี้ก็ไม่ได้ว่าเหลือ
งี้เอางี้ ใช่เธอเธอก็ไม่รอด
คือนุ้ยจะบอกนะว่านุ้ยไปรายการนี้ใช่ป่ะนุ้ยก็บอกว่าไม่วันนี้ฉันจะไม่ร้อง
เออ
วันนี้ฉันจะเข้มแข็งใช่ไหมพอเจอเรื่องเข้าไปปุ๊บ กะจะหันไปหาพิธีกรให้พิธีกรช่วยซะหน่อย
อา ๆ
ร้องนำแล้วจ้ะ
เป็นนักร้องนำ
เป็นนักร้องนำไปแล้วจ้ะ
คือ เราคุยกันด้วยใจอะเนาะเราเราเรา
มันยังไง ใช่ใช่
ผมผมรู้ว่าแต่ละคนที่เข้ามาในรายการนี้มาด้วยความหวังแล้วก็มาด้วยหัวใจจริงๆพอเราเอาใจไปแตะกันอะมันก็
อืมอืม
อืม
เป็นธรรมดาที่มันจะต้อง
ใช่
อืมอืม
เราก็คิดว่าโหเขาสู้จังเลยคือบางครั้งอะคำว่าที่เราจะไปกล้าบอกเขาว่าสู้ๆนะเราไม่กล้าพูดเพราะอะไรว่า
อืม
เพราะเขาสู้มาตลอด
ชีวิตเขาสู้มาก
ใช่ใช่เขาสู้มาตลอดแล้วเขาก็
เออ
แล้วก็เรื่องราวของเขามันก็เป็นแรงบันดาลใจให้เราเช่นเดียวกัน
ถูกต้องถูกต้อง
ค่ะ
เอ่อมันยากมากที่เราจะได้ไปเจอประสบการณ์แบบที่
อืม
นับพันชีวิตเป็นแต่ว่านี่คือเวทีที่เราจะได้รู้จักนับพันชีวิต
ค่ะ
ผ่านหนึ่งชั่วโมง
อือฮึ
ในหกโมงเย็นของ
อืม
อ่าฮะ
เรา
ครับ
ซึ่งเทปล่าสุดก็เสียน้ำตา
เอ่อหุยแต่ร้อนแล้วแต่ละแต่ละ
เสียน้ำตาเอาจริงๆนะช่วยพูดนะไม่ใช่น้ำตาอย่างเดียวนะเสียตังค์ด้วยนะ ครูสลาพี่พีเสดิร์ดเนี่ยนุ้ยเห็นเลยควักโอ้ยเนี่ย ไม่ผ่านเข้ารอบเออเนี่ยเป็นกำลังใจนะ
อ่าช่วยช่วยกัน
พี่ไผ่พงศธรนะ
อย่างเงี้ยเออ
มารายการของเรานะ ค่าตัวไม่เคยครบสักรอบเลยเพราะว่าเดี๋ยวไอ้ซอยไอ้ซอยแน่
ไอ้ซอยไอ้ซอยไอ้ซอยเจ้าแน่
เออเออเออ
เออ
ได้ผลบุญเป็นกำไรกลับไป
ครับผม อ่าอ่า
เออเออ
อ่ะกับเคสป้าจุ๋มเป็นยังไงบ้าง
อ่า ป้าจุ๋มคือป้าจุ๋มเนี่ยเขาเป็นคนทำงานทำงานส่งเงินกลับไปบ้านแต่ว่าไม่ได้อยู่กับลูก
ค่ะ
วันหนึ่งลูกโทรมาหา
อืม
พอลูกถูกฝากไว้กับคุณน้า
อ่า
เนี่ย ป้องอะไรอ่ะ
เขารับ รับโทรศัพท์ดังป้องโอ๊ย ไม่ต้องสงสัย
ถูกฝากไว้คุณน้าโทรไปหาแม่
เออ
แม่แม่ ทำไมแม่เลี้ยงหนูไม่ได้อะหนูมีหนูแม่มีหนูแค่คนเดียวเองอ่ะ
กับน้าที่มี
กับน้ามีลูกตั้งสามคนนะทำไมเขาเขาเลี้ยงลูกได้อะ
อืม
จากเด็กสามขวบนะพี่จากเด็กสามขวบที่ตายไหม
หูย
ตายแต่ในที่สุด
เออ
จากคำคำนั้นที่เด็ก รู้จักพูดอ่ะ
จ้ะจ้ะ
เขาก็ได้กลับมาอยู่คุณแม่
โอ
โอ้
เนื้อออกป่ะเราลองคือผมพลาดเองแหละที่ผมไปนั่งแทนเขา
้
<laughs> ผมไปรู้สึกแทนเขาแล้วเออเออผมเอาใจเขาไปอยู่กับกับเรื่องราวเขาจริง
เอาใจเราไปอยู่กับเขา ไม่แต่ว่าอันนี้คือเป็นหน้าที่ของพี่แฟรงค์อยู่แล้วเพราะว่าพี่แฟรงค์ต้องเป็นคนที่แบบคอยช่วยอ่ะ
ๆอืม
คอยลุ้นอ่ะคอยแบบ
อืม
อืมอืม
อยากเอาใจช่วยอ่ะ
อ่าฮะ
คืออยากจะไปขัดวงล้อให้แบบห้าหมื่นทุกเทปได้ไหมอะไรอย่างเงี้ย
<laughs> เฮ้ย
คือว่า
รายการนี้ทำให้ผมเป็นคนที่ใจดีขึ้นนะ
เออยังไงพี่ยังไง
เออคือผมรู้จักอันนี้คือนี่นี่นี่
นี่คือป้าจุ๋มนี่คือป้าจุ๋มเนาะ เออเออเออนี่เป็นยังไงล่ะ
ตายเลย
เฮ้ยแล้วลูกอ่ะวัยสามขวบเขามีความไร้เดียงสาแล้วเขาไม่ไม่ได้มีมิติมากนะสิ่งที่เขารู้สึกคือเขาพูดออกมาเลยถูกปะเอา
ใช่ นี่ดู
โอ
น้อยไม่ได้
ดิ
้
โตแล้วอืม
คือเด็กๆหลายๆคนก็จะรู้สึกแบบนี้ว่าบางทีที่มันมากกว่าเงินคืออยากต้องการคุณแม่
ถามพี่ลำเพลินว่ายังไงบ้างเรื่องราวของ พี่จุ๋ม
อืม
ใช
มากกว่า
ใช่ใช่เนี่ย
่ แฮ่ แฮ่
นี่เขามาเห็นไหมเห็นไหมมัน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 
เออ
เอ่อรายการดวลเพลงชิงทุนมันคือกำลังใจน้ำตามันไม่ใช่น้ำตาของความเสียใจอย่างเดียว
ค่ะค่ะ ค่ะอืม
มันเป็นน้ำตาของความปลาบปลื้มมันเป็นน้ำตาของความดีใจด้วย
อืมอืม
ใช่ใช่
แล้วผมรู้สึกดีที่ มีโอกาสที่ทำให้คน มีความรู้สึกอย่างนี้ไปพร้อมๆกัน
อ่ะจริง
อืมอืม
วงล้ออย่างที่บอกอ่ะที่เห็นกรรมการเชียร์เชียร์ด้วยใจจริงนะห้าหมื่นห้าหมื่น
แล้วพอตกห้าหมื่นที่กรรมการตั้งแผงเฮ้
ยิ่งกว่าตอนถูกหวย
ไม่จ้ะไม่ใช่ของเธอจ้ะ
ลุ้นแทนไง
ลุ้นยิ่งกว่าตัวเอง
เออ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 
เออแต่เราอยากให้เขาได้เรา
เออ
ครับ
อยากให้เขาแบบปลดหนี้เราอยากให้เขาได้พ้นจากความทุกข์เขาได้อะไรอย่าง
อืม
อืมอืมอืมมันเป็นความรู้สึกที่ดีนะมันเป็นความรู้สึกที่ดีที่เราจะได้มารู้สึกกันทุกทุกเย็นอืม
เงี้ยเออมันความรู้สึกเดียวกัน ถูก ถูกต้องอ่ะกับน้องเพชรเองก็บอกว่าเฮ้ยกับรายการนี้เองก็ทำให้เพชร
ครับ
ได้ ตั้งเป้าหมายในชีวิตได้รู้ว่าเฮ้ยชีวิตของเรานี่
ครับ
มีเป้าหมายวางไว้ว่ายังไง
ใช่ใช่ครับ เพราะว่า น้องเพชรเป็นเด็กคนหนึ่งที่อยู่บ้านนอก แล้วก็
อืม
ไม่ไม่มีเป้าหมาย ไม่มีความฝันไม่มีอะไรเลยตอนเด็กๆเราก็จะมีแค่ว่าตอนเด็กในห้องเรียนนะครับมันจะมี แค่คนนั้นอยากเป็นทหารอยากเป็นตำรวจอยากเป็นคุณครูอะไรกันเนี่ย
เออเป็นหมอคุณครูอ่ะ
ไม่มีใครอยากเป็นนักร้องมันศิลปินไม่มี
อ้าว
ถ้าก็บอกเป็นนักร้อง
ใช่ <laughs> ใช่เพื่อนจะมองเลย
อีหยังอ่ะจะอีหยังวะ
หล่อ
มันก็เลยเป็นความรู้สึกที่แบบน้องเพชรก็ซึมซับอย่างเงี้ยโตขึ้นมาก็อยากเป็นครูก็ได้
เอ
ตาม
อ๋อ
ตามตาม
อ ๆ ๆ ๆตาม
ทั้ง
เพื่อน
trend ตาม
ทั้งที่ร้องทั้งทั้ง
ในห้อง
trend
ประมาณนั้นใช่ทั้งที่ตัวเองก็ก็ร้องเพลงอะไรเงี้ยครับแต่สุดท้ายเวลาผ่านไปเราก็ยังยึดติดกับสิ่งนั้นอยู่ยังไม่รู้เป้าหมายของตัวเองจนมารายการนี้มันมันทำให้น้องเพชรได้เจออะไรมากขึ้นเจอชีวิตเจอประสบการณ์เจอ
ที่ร้องเพลงเพราะ ค่ะ อืม นี่วันแรกของน้องเพชรนี่
ใช่ครับอันนี้
อ่าฮะมีเดิม
ยังมี
ช่วงช่วงนี้ช่วงนี้
มีมีมีแรกกว่านี้อีกนะ
ป้ายผู้เข้าแข่งขันอยู่เลยอะลูก
มีแรกกว่านี้อีกครับใช่ใช่
มีแรกกว่านี้อีกนะเพราะเขาเคยมาก่อนครั้งแรกแล้วเขาเขาเขาก็ไม่ได้เป็นแชมป์
ใช่ใช่ใช่
เฮ้ย
ตั้งแต่เด็กน้อยตั้งแต่มสามใช่ไหม
ใช่ ประมาณนั้นครับสิบห้า
เออเออ
กี่กี่ปีแล้ว
ใช่ครับ
หรอ
ลูกตอนมาดวลเพลง
ครั้งแรกใช่ไหมครั้งแรกตอนนั้นน้องเพชรอายุสิบห้าตอนนี้ยี่สิบเอ็ดแล้วครับ
เออตั้งแต่มสามมาลูก
โอ้หกปี
โอ้
ใช่แล้วก็
หกปี
เฮ้ยเราก็ไม่ท้อเนาะ
แล้วก็ ล่าสุดนี่สิบเจ็ด สิบแปดประมาณนี้
อ่า
อ
ครับ
อ่า
ใช่ครับ
ทำไมเราถึงแบบตัดสินใจว่าเฮ้ยครั้งนั้นมาเราอาจจะไม่ได้สมหวังเราก็ต้องมาอีกอืม
า เออแล้วมาอีก
ตัดสินใจอยู่นานมากครับเพราะว่า
อืม
อืม
ครั้งแรกเป็นภาพจำไปแล้วว่าเอ้ยเรามาแล้วเราแบบเราไม่ได้
ไม่ได้อ่ะพี่
อืม
พี่แฟรงค์ใจร้าย
แฟรงค์เออโหดเหี้ยม
แต่ว่า
เมื่อกี้เขายังเสียน้ำตาอยู่เลย
อ๋อเออเออ
เออ
ไม่เกี่ยวอะไรกับเราเลย
ไม่เกี่ยวไม่เกี่ยว
แต่ว่าด้วยความที่แบบ
มันอาจจะด้วยความที่ไม่พร้อมเด็กไป
ใช่ครับ
อ่าไม่พร้อม
คู่แข่ง
ใช่ใช่
ตอนนั้นเออแชมป์อาจจะแข็งด้วยอะไร
ด้วย
ครับ
อย่างเงี้ยอ่
เออ
มันมีความรู้สึกว่าเอ้ยตอนนั้นเราคงเด็กไปแล้วเราก็ตอนนี้เราอาจจะอยากลองมาอีกครั้งหนึ่งลอง
า
ให้โอกาสตัวเองอีกทีอืม
สู้อีกครั้งหนึ่งใช่ครับใช่ครับก็เลยกลับมาแล้วก็สิ่งที่ขอก็แค่อยากได้เงินทุนไปซ่อมบ้านให้ย่าแค่นั้นเองเพราะว่าบ้านย่าน้องเพชรก็เหมือนกับเจอปัญหาเหมือนกันครับน้ำท่วมอะไรเงี้ยตอนนั้นแต่
โอ้ ค่ะ
ครับ
ก็ไม่หนักขนาดนี้ก็แล้วก็ฝนฝนอะไรเงี้ยมันก็ทำให้บ้านทรุดโทรมไปเรื่อยๆ
ค่ะ อืม
ตามกาลเวลาแต่สุดท้ายจากฝันแค่ซ่อมแซมบ้านให้ย่าครับมันกลายเป็นบ้านหลังใหม่ได้บ้านหลังใหม่
อืม นี่ บ้านหลังใหม่ไม่ว่าอยู่เป็นแชมป์ห้าสิบสมัยเนาะ
ครับ
อืม
ปลดหนี้ได้เลยจ้ะ
นี
ครั่บ
ใช่ป่ะ
นี่
ใช่ใช่ใช่
มีเท่าไหร่มีอยู่เท่าไหร่ตอนนั้น
เออ
จริงๆต้องบอกว่าตอนมาตอนครั้งแรกสิบห้าตอนนั้นหนี้หลักหลายล้านเลย
เริ่มต้นอะ
อืม
ใช่
แล้วอายุสิบห้า
เออ
หมายถึงที่ครอบครัวนะ
อ่า
เข้าใจ
ครับแต่ว่าสุดท้ายพอพอเวลากลับมารอบนี้ครับจากหลักตอนนั้นก็ณวันนี้เหลือแค่
อ่าอ่า
ค่ะ
แบบหลักแสนหลักหมื่นอะไรเงี้ยครับ
เก่งมากเนี่ยเนี่ยนี่คือความรู้สึกแบบที่เกิดในรายการคือแบบใครมาแล้วอยากปลดหนี้ได้เพราะเขาได้
อืม
เออ
ทุนไปปลดหนี้ได้นะ
ครับ
ทุกคนเบาใจเหมือนหมดหนี้ไปด้วย
เออเหมือนเหมือนหนี้เขาเป็นหนี้เราอ่ะอืมอืม
มันคือความรู้สึกที่ดีมากคือ เจ๋งจริงเจ๋งจริง
อือ ๆ
อืม
และอีกอย่างหนึ่งคือได้มีโอกาสเป็นศิลปินด้วย
ครับใช่ครับตรงนี้
yeah
ถูกไหม
คือโอกาสใหญ่มากที่น้องเพชรนับว่าอาจจะเพราะความสามารถตัวเองในส่วนหนึ่งแต่สิ่งที่มากกว่านั้นคือความโชคดีแล้วก็ช่วงเวลาของชีวิตจริงๆ
โอ
ครับ
ที่มันแบ้บมันมาถูกจังหวะพอดีครับก็เลย
ครับ
เออ
ได้รับโอกาสเนี่ยครับมี meeting วันเกิดแล้วก็
อุ้ยมีเอฟ ซี
โอ้ย
เหนียว
แล้วแม่ๆเขา
ใช่ใช่
แน่น
ก็แบบรักเอ็นดูเพชรมากนะจ๊ะ
ครับมันใช่
ดูสิพวงมาลัยตรงนั้นน่ะตรงนั้น
นี่ไง ดูความรักสิ
โอ้โห
แม่ขอโอ้ยลูกหัวใจ
โอ้โห ดูความรักที่ห่มตัวเธออยู่สิ
เออแล้วศิลปิน
มงกุฎมงกุฎนั่นก็ใช่เหรอเพชรจ๋ามงกุฎเมื่อกี้
ใช่จ้า
ครับ
พี่แฟรงค์
ใช่หมดจ้า
เฮ้ยพี่แฟรงค์แต่พี่พี่แฟรงค์มาตั้งเจ็ดปีแล้วนะน้องเข้ามาแค่ห้าสิบสมัย
อ่า
เราอยู่มาเป็นหมื่นสมัยแล้วไม่ไม่ได้พวงมาลัยหรอ
ประธานโทษ
เออ
ไอ้นี่เงินกระจอกไป
เออ
อ่า
ผมได้เป็นใคร
เราเด่นได้โปรตีนเหรอ
และ ล่าสุดนี่ไปปทุมธานีมาดวลเพลงชิงทุน
ฮะ
เออ
ลูกทุ่งสัญจร
จ้าจ้า
ครับ
อ๋อ
ดวลเพลงลูกทุ่งสัญจรสนับสนุนโดยจุฬาเฮิร์บ
อือฮะ
ไปมามีวัยรุ่นเรียกอยู่ข้างคนเดียวพี่แฟรงค์ครับพี่แฟรงค์ครับโหแล้วทรงแบบโฟคิงเลย
เออ
เออ
ถ่ายรูปหน่อยครับ
แล้วกวักมาด้วยนะ
เออกลางด้วยถ่ายรูปหน่อยครับเดินเข้าไปถ่ายรูปถ่ายรูปเสร็จยื่นไข่มาสองใบ
เออ
ยื่นไข่มาสองใบก็ไปรับไว้ไข่ต้มเหมือนน้องดิบครับพี่
เออ ให้ไข่ดิบ
ไข่ดิบให้ไข่ดิบมาสองใบ
เออ
ไปแล้วครับพี่
ฮะ
เอออ่ะเนี่ยหน้าผมเป็นอย่างเงี้ย อีอีหยังอ่ะอีหยังอ่ะอีหยังไข่ดิบเบอร์สามอ่ะอีหยังอ่ะ
ไม่แล้วถ้าส่งให้เป็นคุณป้าเป็นแม่แม่
ใหญ่
เออเออ
เรายังเข้าใจนะ
นี่โฟคิงโฟคิงเลยครับพี่
ส่งโฟคิง แต่เตรียมไข่ดิบ
เฮ้ย
สวัสดีครับเอาไข่มาสอง
มา
นี่เขาแสดงว่าเขารัก
ใบ
เออ
จริง
เขารักเขารักจริงเขา
เออ
เขามีอะไรอ่ะเขาอยาก
รักจริง
เออเออเออ
ให้อ่ะเข้าใจป่ะ
เออเออเออ
เออ
เออ
แล้วอีกแป๊บหนึ่งไอ้คนคนถ่ายมันมีคนถ่ายกับเรากับคนถ่ายใช่ไหมอีกแป๊บหนึ่งคนถ่ายมาพี่ครับมานี่หน่อยครับอีกก็อีกรูปหนึ่ง
อ๋อถ่ายรูปโอเคโอเคโอเค อีกแล้วเหรอ เออ
ได้เป็นข้าวไส้กรอกอีสานมาสองไม้
เฮ้ย
เฮ้ย
น่ารัก น่ารัก
ซึ่งเขา
ได้เคยได้เปล่า
จังเลย เพชรสู้เขาได้เปล่า
เคยได้เปล่า
เขาได้เป็นหมื่นเป็นแสนจ้ะ
เออ เขาก็เป็นของนอกกาย อันนี้เราเอาเข้าตัว
อ๋อเขาในกายเฮ้ย
เออทุกความรักของคุณมันเป็นส่วนหนึ่งในร่างกายผม
กินอิ่มกิน
แล้วไข่วันนั้นไปไหนครับ
เออ
อิ่ม
ไข่ไข่วันนั้นไปไหนนะครับ
คอนแล้วจ้าโชว์ลงโซเชียลด้วยจ้า
เฮ้ยพูดถึงสัญจรจริงๆเดี๋ยวเดี๋ยวสัปดาห์นี้จะมี
เออ ที่อยุธยาครับอาหา
อ่า
ครับ
ตลาด
ที่ไหนที่ไหนพี่
สุวรรณเกลียวทองสาขาท่าเรือ
นี่เห็นรูปน้องเพชรแล้ว
นี่เพชร
ครับน้อง
อันนี้เป็น
ก็ไป
เพชรก็ไป
ก่อเพชรไปด้วย
มีครับมี
เพชรไปด้วย
ดวลเพลงลูกทุ่งสัญจร
เออ
อันนี้คือเหมือนเป็นครั้งสุดท้ายแล้วใช่ไหม
อาหาร
ของ
ใช่ครับ
ครั้งสุดท้ายของปีนี้ของ
ของสำหรับสัญจรนี้
ใช่ครับ
สาวสัญจรนี้ฮะดูเป็นลูกทุ่งสัญจร
อ่าสำหรับซีซั่นนี้
อ่าคราวนี้ศิลปินแกรมมี่โกลด์ไปก็คือเอ่อ New
อ๋อน้อง
อืม
Country
นิวคันท
ใช่ครับ
อ่า
รี เมื่อกี้เห็นแบบศิลปินไปเยอะมาก
ถูกต้อง
เยอะครับ
จากที่ไหนนะคะ
จัดที่ตลาดสุวรรณเกลียวทองครับ
ค่ะ
สาขาท่าเรือนะฮะอยุธยาครับผมอยู่ใกล้ลพบุรีอยู่ใกล้สระบุรี
จ้ะ กี่โมง จ้ะ
มาได้
มาได้มามามาได้กันหมดเลยแถวๆนั้น
อ่า
กี่โมงนะพี่
เริ่มแต่สี่โมงเย็นเป็นต้นไปมีการประกวดร้องเพลงแบบดวลเพลงชิงทุนด้วย
อุ้ยเหรอ
ครับ
อ่า
อุ้ย
เป็นลูกหลานชาวบ้านแถวนั้นแหละเราหาเด็ดๆมาห้าคนมาหวดกัน
ครับ
มาดวลกันบนเวที
เอาไม่แน่นะเผื่อจะได้แบบเห็นแววเราอาจจะได้มาออกดวลเพลงชิงทุนออกทีวีก็ได
ก็ไม่
ใช่ครับ
้
แน่
เออถูกไหมอ่ะเพราะฉะนั้นเสาร์นี้นะคะ
ครับผม
ครับ
ดวลเพลงชิงทุน
อืม
สัญจร
ดวลเพลงลูกทุ่งสัญจรสนับสนุนโดยจุฬาเทพครับเออ
ชิงทุ่ง ดวลเพลงลูกทุ่งสัญจรโอเค เพชรฝากหน่อยสิจะขึ้นกี่โมงลูกวันเสาร์นี้
ครับ น้องเพชร ตั้งแต่สี่โมงเป็นต้นไปไปได้เลย
อยู่เลยเหรอ
อยู่เลยครับเพราะว่าน้องเพชรเนี่ย
ใครเป็นกรรมการ
ครั้งแรกไปเป็นกรรมการด้วย
อ๋
อ๋อ
อ่
ใช่
อเอาไปกันได้นะคะ
า
ครับ
ใช่ครับ
แล้วฝากดวลเพลงวันนี้หน่อยสิฮะ
อ๋อดวลเพลงวันนี้
น้องไอซ์
อือฮะ
แชมป์คือน้องไอซ์นะฮ
ใช
จ้าจ้า
ะเอื้อยครับเอื้อยครับส่งกำลังใจให้น้องไอซ์โดยน้ำคร
่ เอัอ่
บแน ดูสิว่า นี่เนี่ย
เฮ้ยแต่ฟิล์มก็
ก็ดูไม่ธรรมดา
เอ
เออ
อ
ทรงดีอ่ะ
อ่า
พ่อสอยพ่อเห็นยัง
เขาเราเขาจะคว้าแชมป์ไปได้ไหมอ่ะ
อ้าวต้องต้องต้องดูต้องติดตามต้องติดตามเพราะผมก็ไม่รู้เหมือนกัน
เออเออ
ฮะ
เอ๊ะ
เออ
จริงหรือเปล่าเธอจะไม่รู้ได้ยังไง
<laughs> เธอเป็นพิธีกร
แต่ห้าม spoil
ถึงรู้ก็ไม่บอก
เพราะฉะนั้นเจอกัน
เจอกันตั้งแต่หกโมงเย็นเป็นต้นไปคร
วันนี้
ครับ
โอเค
ับ
วันนี้ขอบคุณพี่แฟรงค์และน้องเพชรค่
ขอบคุณคร
ขอบคุณครั
ะ
ับ
บ